สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเก่าถึงยุคแท้ตาเปล่านะครับ องค์นี้เป็นเนื้อแก่กล้วยแก่น้ำมันนะครับหนึกนุ่ม เป็นพระที่ไม่ค่อยจะมีให้ชมละนะเมื่อคืนนี้ถ้าท่านได้ดูช่องพระเครื่องสันขวานที่อาจารย์โอ๊ตนำพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยนอกพิมพ์มาให้ดูเนื้อเดียวกันเลยครับ นะ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของพระเนื้อผงเสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อแบบนี้แก่กว่าเนื้อของวัดระฆังเก้าห้า แก่กว่าเนื้อของอินโดจีนแปดห้า นะครับนี่นะครับหนึกนุ่ม ใครที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อพระวัดระฆังแล้วสงสัยว่า หนึกนุ่มมันเป็นยังไงหนึกแก่งเป็นยังไง หนึกนุ่มเป็นอย่างนี้แหละครับนี่เห็นไหมครับ คือเราดูพระแล้วเหมือนท่านมีชีวิตนะครับ มีความพลิ้วไหว แต่ก็ยังคงเสน่ห์ของความ เก่านะครับการเปลี่ยนแปลงกายภาพแบบนี้ ถ้าทำ ถ้าเก๊ทำได้นะครับเขาไปทำให้ถูกพิมพ์เลยเขาไม่มาทำพิมพ์แปลกๆนะแล้วก็ไม่มาทำแบบที่มันจะขายไม่ได้ คือธรรมชาติความเก่า หลายๆคนบอกว่า มันทำได้มันพรางได้จะทำให้เก่าขนาดไหนมันก็ทำได้ แต่อันนั้นมันก็แค่คำพูด ใช่ไหม คนที่มีพระอยู่กับมือเนี่ยนะหลายๆองค์ เราเอามานั่งเทียบมานั่งศึกษามาหาข้อมูลเนี่ย แล้วเราก็จะดูถึงความแตกต่างเราก็จะเห็นใช่ไหมเมื่อเรารู้ เราก็สามารถที่จะดูออกบอกได้อธิบายเป็น ว่าความแตกต่างระหว่าง พระแต่ละยุคเป็นอย่างไร ใช่ไหมก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเรียนรู้ว่าวัดระฆัง มีการสร้างพระจริงไหม เนื้อหาของสูตรพระวัดระฆังเป็นเช่นไร เพื่อนๆต้องมีพระสมเด็จหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้าเนื้อหนึกนุ่มแบบนี้เอามาเป็นต้นแบบนะครับแล้วยังไงแล้วเพื่อนๆก็ต้องมีพระสมเด็จอินโดจีนนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เอามาเทียบ เราจะเห็นเลยว่าระหว่างปี แปดห้า กับ เก้าห้า ซึ่ง ความแตกต่างของพระอายุต่างกัน สิบ ปีนั้น มันทำให้เราได้รู้ถึง ความเก่า ใช่ไหม แล้วคนที่บอกว่า มันสามารถจะพางเก่าให้ได้เหมือน อ่าเพื่อนๆก็พิจารณานะระหว่างคำพูดกับสิ่งที่เพื่อนๆมีคือถ้าเพื่อนๆมีพระอยู่ในมือเนี่ย เพื่อนๆสามารถจะเข้าใจ แต่คนที่มานั่งพูดเปล่าๆว่า โอ้ยเก๊เก่าเก๊เก่ามันทำได้มันทำได้ เขาเคยมีอะไรมาเทียบไหมหรือว่า อะไรจะเป็นสิ่งพิสูจน์ใช่ไหมครับการทำของใหม่ ให้เหมือนของเก่า เพื่อนๆคิดคิดนะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีในบ้านเนี่ยทำให้มันดูเก่า ได้ไหม ใช่ไหม อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะไอ้พวกชามไหกะละมังครกอะไรพวกเนี้ย นะที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย ทำให้เก่าได้ไหมเพราะอย่าลืมนะว่าพระเครื่องเนี่ย ที่มีกระบวนการผลิตแบบมือทำเนี่ยใช้มือทำทั้งระบบ ถึงแม้ว่าใครจะมาปลอมแปลง แต่ ความแตกต่างระหว่างเก่า กับใหม่ มันสามารถจะแยกแยะพิจารณาเก่าจริงหรือเก่าไม่จริงได้ ถ้าคุณมีสารตั้งต้นถ้าคุณมีสมเด็จเก้าห้าวัดระฆังถ้าคุณมีหลังตาแผ่นดินวัดระฆัง แต่ต้องเป็นพระแท้นะเน้นเลยนะว่า หาพระแท้สมเด็จหลังตาแผ่นดินสองสี่เก้าห้าหรือสมเด็จหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้าแท้ๆนะครับ ถ้าคุณมีสมเด็จอินโดจีน คุณสามารถที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ดูพระได้เองแล้วก็หาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่มีพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินสองสี่เก้าห้าหรือหลวงปู่นาคเก้าห้าและ พระสมเด็จอินโดจีนอยู่ในมือเอาไว้เป็นสารตั้งต้นเพื่อพิจารณาในการเรียนรู้พระสมเด็จ คุณไม่มีวันที่จะเข้าใจสูตรเนื้อพระของสมเด็จโตและเนื้อหาความเก่า นะครับ